สวัสดีครับ FC ช่องทีธงธร ชาแนล FC น้องต้นข้าวสุปรียาไหนเมื่อคืนใครได้สนุกกับน้องต้นข้าวบ้าง <laughs> โอ้เมื่อคืนนี่สนุกสนานนะครับ รายการแรกนี่ก็โอ้โหนะครับก็เหลือเกินนะครับหนูน้องจวดนี่ไม่ใช่ธรรมดา แต่ว่ารายการที่สองนะตามไปหลับครับ <laughs> เออไปรอตั้งนานครับรอเดี๋ยว รอนะรอน้องต้นข้าวจะขึ้นนะกว่านะกว่านั่นนะเราหลับเลยนะครับไม่ทันได้ดูเลยไม่รู้น้องขึ้นตอนไหนนะ อ่าก็ดูช่องของเฮียหมูนะสตาร์วาไรตี้เมื่อคืน นะก็เห็นบรรยากาศนะครับเห็นบรรยากาศที่นะน้องต้นข้าวดีโอ้โห <laughs> เมื่อคืนสนุกสนานเพราะอะไรเพราะว่าวันก่อนนะครับนะน้องไม่ได้ไม่มีรายการนะน้องพักหนึ่งวัน น้องพักหนึ่งวันพลังเต็มเลย <laughs> พูดง่ายๆว่าโอ้โหเกือบแตกอะ <laughs> ถ้าเป็นลูกโป่ง <laughs> นะเมื่อคืนนี่น้องอัดเอาซะเต็มเลยครับอัดเอาเต็มที่เลย นะเพลงเกินนะครับเพลงต่อเนื่องเพลงอัน entertain นะกับ FC ในหน้าเวทีนะน้องเล่นได้เต็มที่เลยเมื่อคืน นะพลังเต็มนะครับยังเหลือเยอะเออพูดง่ายๆนะถ้าจะอยู่ต่อสักอีกชั่วโมงหนึ่งอะน้องยังมีพลัง นะยังมีพลังนะครับยังมีพลังเต็มๆเลย นะผมว่าเมื่อคืนเนี่ยนะจะออกทางเกินนั่นแหละพลังเกิน <laughs> เออพลังเกินนะครับ ในช่วงเพลงเร็วเนี่ยนะครับนะเพลงเร็วน้องก็เล่นได้ยาวต่อเนื่องเลยนะครับบรรยากาศมันดีมากเมื่อคืน ในในช่วงเพลงที่สร้างอารมณ์นะครับต้นๆเนี่ยนะน้องจะบิ้วอารมณ์ใช่ไหม บิ้วอารมณ์นะครับก็น่าจะเป็นคุณครูนิวนะครับที่วางแผนกับ คุณย่านีนะ นะช่วงแรกก็ช้าไปก่อนนะครับขึ้นเพลงที่มันนะบิ้วอารมณ์ของผู้ติดตาม นะของ FC แฟนๆนะครับให้มันโอ้โหผูกใจให้อยู่ก่อน <laughs> เออก็หยอกล้อกันหน้าเวทีน้องก็หยอกล้อ entertain ไปด้วย แล้วก็เอาเพลงที่มันบิ้วอารมณ์นะเพลงช้าๆเพลงที่มีความหมาย นะแล้วก็ทำให้คนเรานี่คล้อยนะครับเข้าไปอยู่ในอารมณ์ นะเขาเรียกว่าควบคุมน้องต้นข้าวควบคุมได้ <laughs> มันมีลำดับขั้นตอน ฉลาดมากครับนะการสร้าง นะการปล่อยเพลงเนี่ยนะครับมันเป็นการสร้างอารมณ์แล้วก็สามารถควบคุมนะควบคุมผู้ฟังเนี่ยนะ FC อยู่นะครับ นะเห็นไหมบอก น้องบอกว่าถึงเวลาที่จะเปล่งเสียงหรือยังออกเสียงกันหรือยังถึงแล้วจ้า <laughs> ขึ้นเต็มเลย <laughs> เพลงลำไยเป็นไงครับพอเพลงลำไยขึ้นถึงพร้อมที่จะออกกำลังกายหรือยังพร้อมที่จะหน้าเวทียังพร้อมแล้วค่ะ เห็นไหมพอลำไยขึ้นมาโอ้เต็มเวทีเลยเต็มหน้าเวทีเลย นะครับทุกเพศทุกวัยสนุกสนานนะครับบางคนที่ นะเมื่อก่อนเนี่ยแทบจะเดินไม่ได้นะนะแทบจะนั่งติดติดเตียงติดเก้าอี้ นะพอถึงจังหวะน้องต้นข้าวมาเนี่ยนะไม่ได้โอเวอร์นะบางคนทิ้งไม้เท้าเลย <laughs> เออมันเป็นมันเป็นยาวิเศษนะครับสำหรับคนสูงวัย นะถ้ามีอะไรที่มันนะพูดง่ายๆว่ามันประทับใจมันสร้างพลังขึ้นมาเนี่ย นะมันจะลืมตัวนะบางคนลืมเจ็บลืมป่วยอ่ะ <laughs> อดตาหลับกับตานอนเพื่ออะไรครับเพื่อรอน้องต้นข้าว นะใครที่อยู่ใกล้หน่อยก็ยังไงก็ทนไม่ได้ก็ต้องไปหานะ นะจริงๆดูในออนไลน์ก็ได้แต่ไม่สะใจครับต้องไปเกาะเวทีดู <laughs> ต้องไปเกาะเวทีแล้วก็ดูน้องต้นข้าว เห็นไหมว่าน้องต้นข้าวเขามีบุคลิกหลายอย่าง นะบุคลิกของน้องเวลาขึ้นเวทีเวลาน้องทำหน้าที่ของนักร้อง น้องเป็นศิลปินที่วางตัวได้ดีมากนะมีการพูดคุยนะ ผูกสัมพันธ์กับแฟนเพลง นะมีการพูดคุยต่อเนื่องสังเกตดูไหมเวลาน้องพูดบอกว่าน้องเนี่ยมีสคริปต์ในสมอง นะเป็นคนที่วางแผนการที่จะพูดอะไรเนี่ยสังเกตไหมน้องต้นข้าวเนี่ย นะเมื่อคืนเนี่ยผมได้ยินมาว่าเวลาหนูจะพูดอะไรเนี่ยหนูจะมีสคริปต์ในสมองอืมแสดงว่าเป็นคนมีความคิดเนี่ยเป็นระเบียบ นะไม่ใช่จับจูดอะพูดง่ายๆไม่ใช่จับจูด <laughs> มี มีสคริปต์ในสมองเรียงลำดับเลยว่าจะพูดอะไรจะทำอะไร เนี่ยมันเกินวัยไหมเกินวัยครับนะหลายคนนะศิลปินหลายคนที่อายุมากๆเนี่ย มันไม่มีไม่มีลำดับ นะมันต้องรอผู้จัดการสั่งผู้จัดการบอกถึงจะทำได้คิดเองไม่เป็น แต่น้องต้นข้าวเนี่ยนะครับสามารถเป็นผู้จัดการตัวเองได้เลยนะ นะถ้าเป็นนักมวยก็ระดับนู่นแหละครับระดับรถถังแก้ปัญหาในใน <laughs> ในเวทีได้สบาย <laughs> เออน้องเล่าบอกว่ามีคนถามหนูกำลังคิดอยู่ดีๆ นะพอมีคนว่าจ้าได้จบเลยอย่างนี้เป็นต้นนะครับมันก็เรียกว่ามันทำให้ memory นะที่มีสคริปต์ในหัวมันลืม <laughs> สังเกตดูน้องก็จะเป็นคนที่มีสมาธิสั้นหน่อย ทำไมบอกว่าสมีมีสมาธิสั้น นะอยู่บนเวทีนะน้องจะไม่อยู่นิ่ง นะไม่อยู่นิ่ง นะมันมีข้อที่ต่อไปก็ต้องปรับเรื่อยๆเลยครับน้องเคลื่อนไหวบ่อยเกินไป นะบางทีกล้องนี่ตามไม่ทันนะถ้าใครจะตั้งกล้องไว้คิดว่าน้องจะอยู่จุดเนี้ยนะครับเป็นจุดที่เลยโฟกัสสนใจตรงกลางนี่แหละ แต่น้องมักจะเดินตลอดนะครับน้องจะเดินนะเดี๋ยวก็ move ไปนั่น move ไปนี่อยู่เรื่อย นะน้องจะไม่เป็นคนมีสมาธิสั้นหน่อย <laughs> <laughs> มันน่าสนใจน่าสนใจ นะพูดง่ายๆ active active น้องเป็นคน active มากนะครับอยู่อยู่นิ่งๆไม่ได้ นะต้องแสดงเห็นไหมเวลาคลิปนะหลังหลัง นะหลังหลังเวทีนะเห็นไหมคลิปเวลาน้องปลดระวางตัวเองจากศิลปินมาเป็นเด็กหญิง นะสุปรียานะตาอุดมเนี่ยเต็มที่เมื่อไหร่เห็นไหมโอ้โหทั้งเต้นทั้งฟ้อนทั้งเล่นของเล่น <laughs> เออมีการปาลูกดอกมีการโอ้โหเล่นนะกระบี่กระบองเต้นรำ นะตรงเนี้ยนะครับเป็นการที่เขาเรียกว่าเนี่ยสองบุคลิก นะในหน้าที่เป็นนักเรียนเนี่ยหนูคนเนี้ยต้นข้าวก็จะพยายามตั้งใจเรียนเต็มที่นะพอ สลัดชุดนักเรียนปุ๊บเขาก็จะมาเป็นศิลปินก็เป็นศิลปินที่เต็มที่น้องเรียนรู้เรื่องบทบาทของตัวเองเห็นไหม เนี่ยเขาเรียกว่านะแบ่งตัวเองเป็นนะแยกบทบาทของตัวเองได้ชัดเจน <coughs> นะขึ้นเวทีก็เป็นศิลปินลงเวทีมาก็เป็นเด็ก ไปโรงเรียนก็เป็นนักเรียนเป็นลูกศิษย์ครูบาอาจารย์ ไม่ลืมที่จะพูดถึงผู้อำนวยการไม่ลืมที่จะพูดถึงคุณครูนิวไม่ลืมพูดถึงคุณแม่แม่ที่ให้การอุปถัมภ์ อ่าเดี๋ยวนี้ fc น้องต้นข้าวต่างประเทศเยอะนะเออเยอะมากนะครับเมื่อก่อนเคยเข้ามาในคลิปผมเนี่ยคุณโมโม่ไม่รู้หายไปไหนแล้วเดี๋ยวนี้ <laughs> แสดงว่าเชื่อมต่อกับน้องต้นข้าวได้แล้ว นะครับก็ไม่เห็นนะครับหลายคนนะครับคนแล้วก็รู้ไหมว่าคนอายุสูงๆนะครับที่อยู่กับเนี่ยเคยเข้ามาเนี่ยอายุแปดสิบสี่ปีคิดดู นะเป็นผู้ชายนะผู้ชายอายุแปดสิบสี่ปีรู้สึกว่าจะคุณพรชัยหรือคุณวิชัยแต่จำไม่ผิดเนาะ นั่นแหละนะครับนะมันก็เป็นความสุขน้องได้บุญครับน้องต้นข้าวเป็นคนที่ทำบุญคราวนี้ทำบุญด้วยเสียง อ่าทำบุญด้วยเสียงทำให้คนแก่คนสูงวัยมีความสุขน้องได้บุญเยอะนะครับได้บุญเยอะ อ่าด้วยบุญกุศลส่วนนี้แหละครับจะส่งให้น้องต้นข้าวนะครับดังเป็นพลุยาวๆดังเป็นจรวด นะที่มีพลังงานนิวเคลียร์อยู่ในตัวนะถ้าเป็นดาวก็ดาวฤกษ์แหละครับ นี่คือศิลปินที่มีพลังนิวเคลียร์ไม่มีวันหมด เพราะอะไรครับเพราะว่าน้องพัฒนาหาหาพัฒนาเพลงใหม่ๆสไตล์ใหม่ๆมาร้อง น้องไม่ทิ้งนะสไตล์ไหนก็น้องก็ร้องได้เพลงเก่าน้องก็ร้องได้ เพลงใหม่น้องก็ร้องเป็น นะจับเพลงอะไรมาน้องร้องเข้าไปถึงอารมณ์เพลงหมด นะเพลงเนี่ยจะออกมาสไตล์ไหนน้องเข้าถึงอารมณ์หมด เพลงสนุกสนานน้องก็เข้าถึงอารมณ์สนุกสนานเพลงชีวิต นะเพลงชีวิตเนี่ยป่าช้าป่าช้าเลยนะ นะผมจำชื่อไม่ได้แล้วของคัทราเอ่อ แคทริยามาเลเซีย น่าสุสานคนเป็น นี่ก็สุดยอดเพลงนี้นะครับน้องก็ร้องเข้าถึงอารมณ์มากนะน้องเข้าถึงอารมณ์มาก นะเพลงที่มันเพลงเพลงเพื่อชีวิตน้องก็เข้าถึงชีวิตเพลงที่สนุกสนานน้องก็เข้าถึงอารมณ์สนุกสนานเห็นไหม นะพอน้องแหล่ปุ๊บเนี่ยเป็นทางการพอเป็นหมอสูตรเห็นไหมลูกคอเนี่ยโอ้โหอย่าว่าเลยครับเจ็ดชั้นเก้าชั้น <laughs> น้องทำได้หมด เอออย่างน้อยๆน้องก็ได้บุญแล้วครับนะผมก็ได้บุญครับ ผมมีความสุข หลายท่านอาจจะสงสัยว่าวันนี้ทำไมผมเปิดคลิปช้าจังนะเมื่อเช้าผมไปพอดีตรวจสุขภาพประจำปี นะก็ไปตรวจสุขภาพตอนเช้านะครับนะก็เลยไม่ได้ทำคลิป นะก็ถือโอกาสไปขูดหินปูนด้วยนะรักษาสุขภาพครับอายุมากแล้วนะเดี๋ยวจะไม่ได้ดูน้องต้นข้าวนานๆ <laughs> เออพอกลับจากธุระเสร็จเรียบร้อยตรวจสุขภาพเสร็จกลับมาถึงบ้าน นะมันเราก็โอเค เราต้องทำคลิปนะเรื่องน้องต้นข้าวด้วย นะใครได้ชมอ่าในงานที่สองก็เล่าสู่กันฟังด้วยกันแล้วกันว่าเมื่อคืนผมหลับก่อน นะคืนนี้ต้องมีงานหรือไม่นะครับผมยังไม่ได้ดูเข้าเข้าดูเพจน้องเลยนะครับ ก็จะติดตามเรื่อยๆนะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับ ที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ขอบคุณกัลยาณมิตรทุกท่านนะครับ ที่ไม่ข้ามโฆษณา นะไม่ลืมช่องทีธงธร ชาแนลครับ ขอบคุณทุกท่านครับ พบกันใหม่ในคลิปหน้าครับ ขอให้มีความสุขทุกท่าน โดยเฉพาะท่านที่กดติดตามกดไลค์กดแชร์ ไม่ข้ามโฆษณาขอให้ได้ร่ำรวยๆนะครับ สุขภาพแข็งแรงด้วย สวัสดีครับ สวัสดีครับ